สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตาม Mayu เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทัก วันนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตาของ สิบสอง ราศีนะคะ ในรูปแบบของ สิบสอง เรือน นะสถานการณ์รอบๆตัวงานเงินโชคลาภผู้อุปถัมภ์ บุตรบริวารนะคะ เราก็จะมาดูกันสถานการณ์รอบๆตัว ในที่นี้เราจะมาดูชาวราศีเมถุน ชาวเมถุนสำหรับ Mayu เจ็ดเก้าเก้า คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายนถึง สิบห้า กรกฎาคม ราศีนี้จะเป็นธาตุลม ไม่ว่าจะเป็นลัคนาหรือราศีดูได้ รวมทั้งคนที่มีวันที่เกิดไม่แน่นอนนะคะ แบบไม่ทราบว่าตัวเองเกิดวันที่เท่าไหร่กันแน่ ในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ย ถ้าไม่แน่ใจก็ยึดชาวมิถุนได้เลยนะคะ ไม่ต้องซีเรียสกับการดูนะคะ เป็นการดู ทำนายโดยรวมๆนะคะ เราก็จะมาทำนายตั้งแต่ที่คุณเปิดดูเนี่ย เปิดไปดู เอ่อ เรื่อยๆจนถึงประมาณครึ่งปีแรก หลังจากนั้นเราจะมีการทำนายให้กับท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับสถานการณ์ แบบ สิบสอง เรือนนะ ในหมวดหัวข้อที่หนึ่ง นะคะ เรามาดูซิว่าชาวราศีมิถุนเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้ นะ จริงๆแล้วชาวมิถุนเนี่ยเป็นคนที่มีความแอคทีฟนะ กระตือรือร้น เวลานี่เป็นเงินเป็นทองมากสำหรับเขาเนี่ย นะคะ เวลาเป็นเงินเป็นทองมาก ไม่อยากจะ ปล่อยเวลาให้มันสูญเปล่า นะสำหรับชาวเมถุน นะคะ ในช่วงนี้บอกได้เลยนะคะ เจ้าชะตาเป็นอะไรที่ดีมากๆนะ เอ่อ เป็นมีพลังชีวิตที่ดีมากๆเลยนะ แสดงถึงความสุขความสำเร็จในหลายด้าน มีชื่อเสียง นะ เป็นที่รู้จัก รวมทั้งการงานที่ทำอยู่แล้วด้วย นะคะ เอ่อ การทำนายแบบ สิบสอง เรือนเนี่ย ขอบอกท่านสมาชิกใหม่นะ มันอาจจะกระโดดไปกระโดดมาบ้างนะ อยู่ที่มัน อยู่ที่ว่ามันเชื่อมโยงกันนะคะ นะสำหรับท่านสมาชิกที่ติดตามกันอยู่แล้วทราบดีนะคะ ก็ไม่ว่ากันนะ บางทีก็พูดวกไปมากระโดดใส่เรื่องนี้บ้าง กระโดดใส่เรื่องนั้นบ้าง นะคะ สำหรับการดูแบบ สิบสอง เรือนนะคะ เอ่อ นะ ดีมากเลยเจ้าชะตา นะ เป็นเรื่องสุดยอดของชีวิตด้วยซ้ำไปนะ มีเรื่องยิ่งใหญ่รวมทั้งโชคลาภ เข้ามาแบบบางท่านไปบนเนี่ย นะ มีการเงินเข้ามาดีมากเลย นะคะ ประสบความสำเร็จ ทางด้านการเงินด้วย ถึงแม้ว่างานที่เงินที่มีอยู่เนี่ย อาจจะมี มีเรื่องราวที่ต้องเบื่อหน่ายกับเงินที่มันต้องจับจ่ายใช้สอยเนี่ยนะคะ แต่คุณก็จะประสบความสำเร็จในทางด้านการ การงานที่ได้ เอ่อ การเงินที่มาได้จากงานจากผลงานเนี่ย นะ มีความรู้สึก นะดีมากๆในเรื่องของงานโดยเฉพาะงานที่ทำอยู่แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะบางท่านอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไปทำงานถึงต่างประเทศนะมีความสุขมากในการทำงานรวมทั้งตำแหน่งหน้าที่การงาน เงินจากผลงานนี่แหละสำหรับงานที่ทำอยู่แล้วนะคะสำหรับคนที่ทำงานอยู่แล้วถึงแม้จะมีปัญหาอยู่บ้างแต่คุณก็สามารถที่จะสะสางได้ นะส่วนคนที่หางานใหม่เนี่ยก็ยังคิดหนักอยู่นะเพราะนั้น นะรอไปสักระยะหนึ่งก่อนมันมีโอกาสดีมากสำหรับคุณนะเพราะว่ามันจะทำนายในช่วงครึ่งปีแรก นะช่วงนี้ก็รอรอไปคุณก็จะสามารถได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะในเรื่องงาน นะถึงว่าจะคิดมากหน่อยสำหรับคนที่ตกงานอยู่ก็มีโอกาสได้นะคะ ความสุขจริงๆแล้วนะปัญหาของ ของชาวมิถุนเนี่ยนะปัญหาบุตรบริวารมากกว่า นะบุตรบริวารยังสร้างปัญหาหรือเกิดเรื่องราวที่คุณจะต้องไปจัดการแก้ไขปัญหา ให้กับบริวารหรือลูกหลาน นะคะ มันเป็นอย่างนั้นมันมีข้อมันมีส่วนที่ดีก็มันก็มีมันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อืม ผู้อุปถัมภ์นะผู้อุปถัมภ์ก็ดีมากๆเลยช่วยเหลือทางด้านการเงินได้ในช่วงนี้นะคะ เอ่อช่วยเหลือได้ อย่างที่คุณไม่คาดคิดเลยนะ บอกได้เลยนะคะ ส่วนคนที่เป็นธุระไหว้วานหรือหรือคนที่ช่วยเหลือเนี่ยจะมองไปที่บริวารเลยก็ได้นะสำหรับเมถุนเนี่ย นะ ยัง พึ่งพายังไม่ได้คือให้ช่วยเหลืออะไรนี่ยังไม่ได้ นะ ยังเป็นเรื่องหนักใจสำหรับเขาเขารับปากเขาก็หนักใจเนี่ยมาเลยแบบเหมือนกับไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเลยเพราะนั้นทุกอย่างคุณต้องเหนื่อยคุณต้องทำเอง นะคะสำหรับชาวเมถุนในเรื่องของ บุตรบริวารก็ตาม นะคะ ความสุขก็ไม่แทบจะไม่มีนะเหมือนจะเหมือนจะมีโชคแต่ว่ามันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งแต่ว่าความสุขในครอบครัวหรือบุตรหลานหรือบริวารเนี่ยมันยังสร้างปัญหาอยู่ นะคะแต่มันดีอย่างหนึ่งผู้ถามดี นะ นะผู้ถามดีนะคะ รวมทั้งเพื่อนฝูงนี่เอาแต่เรื่องปัญหามาให้เนี่ยนะบริวารเพื่อนฝูงก็ตามในช่วงนี้มีแต่ปัญหา นะคะ เนี่ยมันก็มีข้อดีก็ข้อเสียอย่างนี้แหละมันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่ว่านะ ส่วนสถานการณ์ความรักนะเจาะให้ต่างหากแล้วนะคะแต่ว่าเราจะพูดคร่าวๆให้ นะสถานการณ์ของความรักก็เหมือนกันมันเหมือนจบสิ้นมันเหมือนกับ ห่างกันสักระยะหนึ่งก่อน นะเพราะมันติดปัญหาหลายๆอย่าง นะแต่คนมีคู่มีครอบครัวเนี่ยอาจจะ มีปัญหาที่จะต้องแบบ ในลักษณะของการเดินทางนะคะ มันดูห่างๆเหินกันไปส่วนความรักใหม่เนี่ย ก็ต้องรอไปก่อนช่วงนี้รู้สึกว่าจิตใจมันนะมันยังไม่คิดเรื่องความรักใหม่เลย สำหรับปัญหาความรักของชาวเมถุนเนี่ย นะมันยังไม่เกิดขึ้นว่างั้นเถอะนะถึงจะเข้ามามันก็ยังไม่ใช่ นะคะ โดยเฉพาะคนที่ไปบนเรื่องความรักเนี่ย นะเข้ามาก็จริงแต่ยังไม่ใช่ ไปดูรายละเอียดเรื่องความรักนะคะทำให้ต่างหากแล้วนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพก็ถือว่าดีนะได้รับการเอาใจใส่ นะดูแล นะคะ ก็มีโอกาสดีขึ้นบางท่านออกบวชถือศีลนะรักษาตัวเองเนี่ยบางท่านออกปฏิบัติธรรมเนี่ยนะคะ ถือศีล นะก็ทำให้ดีขึ้นในเรื่องของสุขภาพ นะคะ สรุปให้ชาวเมถุนนะเอาพอคร่าวๆนะ เจ้าชะตาเป็นอะไรที่ดีมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานงานที่ทำอยู่แล้วนะงานเก่ากิจการเก่าๆเดิมๆดีมากเลยคุณจะรวยจากกิจการเก่าๆจะมีลูกค้า นะส่วนการลงทุนใหม่ไม่แนะนำนะคะ ส่วนการหางานใหม่ก็เหมือนกันหางานใหม่กับการลงทุนใหม่เนี่ย ต้องรอไปสักระยะหนึ่งก่อนส่วนงานที่ทำอยู่แล้วหรือกิจการที่มีอยู่แล้วจะเป็นอะไรที่ดีมากผู้อุปถัมภ์ก็ดีการเงินก็ดีมีโชคด้วยซ้ำไป นะคะความรักก็ถือว่ามีปัญหาน้อยมากช่วงนี้นะบางท่านอาจจะอยู่ห่างไกลกัน นะคะความรักเนี่ยบางท่านอาจจะห่างเหินกันไป นะคะดูห่างๆนะคะกันไปโชคลาภเข้ามาอย่างเต็มๆเลยนะคะชาวเมถุนในช่วงนี้ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะคะเป็นเรื่องสุดยอดเลยนะคะสำหรับชาวเมถุนเนี่ยบางท่านไปบ่นเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยคุณมีโอกาสจะประสบความสำเร็จอยู่นะคะ อืม นะคะสำหรับชาวเมถุนในช่วงนี้ นะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะในช่วงครึ่งปีแรกนี้อันนี้แล้วแต่บุญแต่ละคนนะคะสำหรับโชคลาภเนี่ยนะถือว่ามีความสำเร็จสมหวังดีมากเลย นะการเงินโชคลาภเงินทองสำเร็จ พูดง่ายๆก็คือเป็นช่วงแห่งความร่ำรวยจากโชคลาภก็ว่าได้นะคะหรือความร่ำรวยจากผู้อุปถัมภ์ช่วยเหลือ หรือกิจการที่ลงทุนทำอยู่แล้วนี่ดีมากๆมีลูกค้ามีเงินเข้าจากงานที่ทำเดิมๆนะเงินงานเก่านะไม่ใช่การลงทุนใหม่ นะคะหรือตำแหน่งหน้าที่การงานก็ดีนี่แหละช่วงนี้เป็นอะไรที่ดีมาก นะความรักก็ถือว่าราบเรียบอย่างที่บอกไปสุขภาพก็ถือว่าดีขึ้นนะคะช่วงนี้มันจึงเป็นถึง ถึงเป็นเรื่องราวที่ดีสำหรับชาวเมถุน นะ มันจะมีบ้างกับปัญหาในลักษณะของความรักดูห่างเหินดูเหมือนไม่มีความสุขนะนะเหมือนเราจะมีเหมือนจะมีอะไรดีๆเข้ามา แต่ว่าบุตรบริวารนี่แหละอาจจะไม่มีความสุขกับเรื่องบุตรบริวารเนี่ยเป็นปัญหาทำให้ชาวเมถุนนี่ต้องคิดหนักเรื่องบุตรบริวารเนี่ยนำเรื่องปัญหามาให้คิดหรือมีเรื่องต้องเดือดร้อนเรื่องบุตรหรือบริวาร แต่ผู้อุปถัมภ์ดีนะคะ นะคะ งานใหม่ก็ยังคิดหนักอยู่อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ นะความรักก็ถือว่านะ ห่างเหินกันไป บางท่านออกถือศีลออกบวช <laughs> นะคะสำหรับการดูแบบสิบสองเรือนอาจจะกระโดดไปกระโดดมาบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ นะเพราะว่าตำแหน่งมันเยอะ นะบางทีมันเชื่อมต่อกันเนี่ยมันเชื่อมโยงกันเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องดึงมาคุย อย่างตำแหน่งของเพื่อนฝูงก็เหมือนกันมีแต่เรื่องมีแต่ปัญหาเข้ามาปรึกษาเนี่ยช่วงนี้นะ เพื่อนฝูงมีแต่เรื่อง ตกอับเรื่องผิดหวังความรักแตกแยกเรื่องล้มละลายเรื่องปัญหาต่างๆเนี่ยแหละ เนี่ยเขาเรียกว่าบริวารบริวาร ส่วนหนึ่งนะที่ นำแต่ปัญหามารวมทั้งลูกหลานด้วยรวมทั้งเพื่อนร่วมงานด้วย นะคะก็ต้อง ดูแลกันไปมาปรึกษาหารือเนี่ยนะคะ ส่วนเจ้าชะตาก็ยังเป็นอะไรที่ดีมากนะคะเป็น ไพ่ที่ดีเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีเมถุนอยู่ นะเพราะว่าเป็นไพ่ที่ดี ในในเรื่องของบทสรุปทั้งเริ่มต้นแล้วก็บทสรุปด้วย นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะมันอาจจะมีเรื่องราวไม่คาดคิดสำหรับชาวเมถุน เป็นเรื่องดีๆเข้ามานะ นะปัญหาก็ส่วนปัญหา นะคะสำหรับชาวเมถุนก็คงประมาณนี้นะคะ สำหรับการทำนายชาวราศีเมถุนในสถานการณ์รูปแบบของสิบสองเรือน นะคะ อย่าซีเรียสกับการดูนะคะเพราะว่าเป็นการทำนายโดยรวมๆนะดูเป็นแนวทางไป นะเป็นกำลังใจไปปัญหาก็ตั้งรับกับมันคอยที่จะแก้ไข นะคะ โอเคนะคะชอบกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อนะคะจะได้มีคลิปดีๆใหม่ๆมาฝากท่านอีกในคราวต่อไปโอเคค่ะสวัสดีค่ะ